ที่ทั้งสาวแท้และสาวเทียมเนี่ยอยากจะเห็นเจ้าตัวเนี่ยสลัดผ้าโชว์เซ็กซี่อีกรอบนึงค่ะ ล่าสุดแอบรู้มาว่าหนุ่มอาร์ตมี plan ถ่ายเซ็กซี่ประมาณต้นปีนี้ งานนี้จะถอดบนหรือถอดล่างเนี่ยคงต้องให้เจ้าตัวออกมาบอกเองจะดีกว่าค่ะ มีโอกาสเจอตัวหนุ่มอาร์ตที่งานเปิดตัวพรีเซนเตอร์ Liu-Zhi ผลิตภัณฑ์สมุนไพร ร้อยเปอร์เซ็นต์ เจ้าตัวก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ค่ะว่าอยากจะรับงานถ่ายเซ็กซี่แซ่บๆอีกครั้งหนึ่งค่ะ แผนไว้ว่าอยากจะถ่ายประมาณช่วงไม่เกินต้นปีหน้าค่ะ บอกว่าตัวเองอายุ สามสิบสี่ ปีแล้วก็อยากจะมีรูปเก็บไว้ค่ะ เพราะด้วยวัยที่มากขึ้นจะเอาหน้าตาไปสู้กับเด็กรุ่นใหม่ๆเนี่ยเห็นทีคงจะลำบากจ้า ต้องอาศัยหุ่นแล้วก็รูปร่างตัวเองรับงานมากกว่า เล็งไว้ว่าถ่ายแบบครั้งนี้เนี่ยจะถอดร่างก็เป็นไปได้ค่ะ โดยส่วนตัวอยากได้ภาพที่เป็นภาพนูดศิลปะค่ะ บอกว่าอาจจะให้พี่ชายเนี่ยเป็นคนลั่นชัตเตอร์ถ่ายให้ค่ะ เชื่อว่าไม่มีภาพหลุดอย่างแน่นอนค่ะ ถามถึงข่าวคราวของอดีตแฟนสาวอย่างสาวน้ำฝนพัชนีกันบ้างค่ะ เปิดตัวคบหาหนุ่มอาร์มภูริพัฒน์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เจ้าตัวบอกว่ายินดีกับฝ่ายหญิงด้วยค่ะ ความสัมพันธ์กับสาวน้ำฝนยังคงเป็นแค่พี่น้องกันค่ะ ไร้โอกาส return จ้า รับว่าก่อนหน้านี้อาจจะจบกันไม่ค่อยสวยค่ะ แต่ก็ไม่ได้ติดใจจองเวรอาฆาตกัน ด้านหัวใจตอนนี้โสดค่ะ รับว่างานยุ่งค่ะ ไม่มีเวลาคุยสาว ทำให้สาวๆที่คุยด้วยเนี่ยอาจจะไม่ได้สานสัมพันธ์กันต่อจ้า เราไปฟังเสียงสัมภาษณ์จากหนุ่มอาร์ต พศุตม์พูดถึงประเด็นในเรื่องนี้กันเลยค่ะ
ครับก็ต้องขอบคุณนะฮะผู้บริหารครับจ้างมาเป็นพรีเซนเตอร์ครับก็เห็นเป็นอาจจะเป็นลุคนักกีฬามั้งครับแล้วก็เป็นเป็นเหมือนแบบคนรักษาสุขภาพก็เลยก็เลยได้มาร่วมงานกันอือฮึ
ทำไมเรื่องก็น่าเท่าที่พี่อาร์พูดเมื่อกี้นะฮะเนาะเพราะว่าเขาหุ่นก็ฟิตเนาะแล้วก็แล้วก็แบบ
ฮะ <laughs>
ก็เชิญนักกีฬาแบบดูแบบฟิตแบบนี้แล้วก็ก็เหมาะกับสินค้าเราเหมือนกันนะฮะอืม
อือฮึ ครับ อือฮึ ครับก็ใครที่สนใจนะครับนวัตกรรมใหม่นะครับเกี่ยวกับการรักษาสุขภาพนะครับไม่ว่าจะเป็นเอ่อปวดเมื่อยนะครับดีท็อกซ์ดีท็อกก็ก็จะเป็นง่ายๆครับแปะแปะแปะที่ฝ่าเท้านะครับก็เขาก็จะดูดสารที่ที่มันเป็นพิษออกมาทางก็อย่างอย่างที่รู้ๆนะครับฝ่าเท้ามันจะเป็นเกี่ยวกับระบบประสาททั้งหมด เขาจะออกมาให้เห็นเลยครับว่าเป็นยางสีดำๆอะไรอย่างเงี้ยครับใช่บนเท้าใช่ครับแล้วก็เอ่อลดความอ้วนนะครับ บางทีบางที่ที่เอ่อกินยาอะไรอย่างเงี้ยครับก็ก็อาจจะไม่ปลอดภัยลองดูครับอันนี้ก็ช่วยลดความอ้วนได้แล้วก็ท่านที่ ไม่ว่าจะหมดสภาพสมรรถภาพทางเพศหรือยังไม่หมดนะฮะลองเอาไปติดดูครับอาจจะช่วยให้เรา maintain ไปได้อายุนานๆก็ได้ฮะ ฮะ ก็ผุดอีกแล้วฮะต้นปีต้นปีว่าจะหาหนังสือถ่ายแล้วครับปล่อยมา ปีกว่าแล้วมั้งครับไม่ได้ถ่ายหนังสือที่ ปีหน้าปีหน้าว่าจะหาแซบๆถ่ายอืม
มีติดต่อเข้ามายังคะ
จริงๆมีครับแต่ว่าขอเลือกขอเลือกนิดนึงเพราะว่า เล่มเล่มนี้อาจจะต้องอาจอาจจะอาจจะ อาจจะแซ่บกว่าปกติเพราะว่าเราลองเราลองการออกกำลังกายแบบใหม่ด้วยแล้วก็แล้วก็นี่เพิ่งออกมาจริงๆแล้วเพิ่งออกจริงจังมาแค่ประมาณ แปดเก้า วันเลยไหมครับเห็นว่ามันแบบเฮ้ยมามามาเร็วมากแล้วก็สนุกสนุกกับการเล่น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 ออกกำลังกายแบบใหม่แทนที่เราจะเข้าเวทตลอดตลอดตลอดอะไรเงี้ยก็นี้อยู่บ้านก็ถือเชือกมาเล่นเอายางรถยนต์มาเล่นมั่งอะไรเงี้ยดึงยางรถเออรู้สึกสนุกดีอะไรเงี้ยมีอะไรเล่นอะไรเงี้ย ก็ก็ก็ดีแล้วฮะ
เออ
ก็ดีแล้วฮะ
เราทราบข่าวได้ยินกระแสข่าวนี้ไหม
อะไรนะฮะรู้รู้อยู่แล้วครับโอ้โหลงข่าวขนาดนั้นรู้อยู่แล้ว <laughs> รู้อยู่แล้วครับก็ก็ดีใจกับเขาด้วยครับอืมก็ดีใจกับเขาด้วย
คือก่อนหน้านี้คนตอนที่พี่ฝนเขาเลิกกับเติ้ลอะไรอย่างเงี้ยคนก็แบบลุ้นให้
อ่าฮะ
return กับเราแต่ตอนนี้ดูเหมือนแบบเราปิดรูป
ครับ
เราเสร็จแล้ว
แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ก็ก็ก็เป็นพี่เป็นน้องกันนะฮะก็ไม่ได้แบบว่าต้องต้องอุ้ยคุยกันไม่ได้ก็ไม่ต้องจำเป็นต้อง return อะไรเงี้ยก็ยังเป็นพี่เป็นน้องกันมีอะไรก็คุยกันแต่ก็แบบอุ้ยการกลับมาเป็นแฟนกันคงคง คงคงเป็นไปได้แต่ก็คงยากเอออะไรอย่างเงี้ยครับอืม
มีติดต่อกันบ้างไหมคะช่วงนี้
ก็ ตั้งแต่จบละครก็ไม่ได้คุยกันอีกเลยอะไรเงี้ยครับตั้งแต่จบละครไปก็ก็ไม่ แทบจะไม่ได้เจอกันเลยอือฮึ ไม่มีมีก็ก็มีแค่เอ่อในกลุ่มนักแสดงช่องสามเนี่ยครับก็วันเกิดก็ happy birthday นะ
อืม
เออแค่แค่นี้เองอืมไม่ได้แบบ โอ้ยเขาไม่ปรึกษาผมแล้วเขาปรึกษาทำไม
เออ
<laughs> เออครับอืม
แต่คือไม่ได้ติดต่อกันเหมือนเมื่อก่อน
อืมโอ้ยไม่ได้คุยกันตั้งแต่เลิกกันก็ไม่ได้คุยกันเลยอะครับไม่ได้แทบจะไม่ได้คุยมาเพิ่งมาคุยกันตอนที่แบบคุยคุยกันก็ตอนตอนตอน
อืม
เรื่องล่าสุดเนี่ยเรื่องเอ่อเขี้ยวราชสีห์เนี่ยครับก็มีคุยกันบ้างนิดหน่อยอะไรเงี้ยครับแต่ก็ไม่ได้ปรึกษาว่าเออหนูจะมีแฟนใหม่นะหนูจะทำอะไรนะอะไรเงี้ยครับอือฮึ
อืมแต่ก็ยังร่วมงานกันได้ปกติ
ครับ ได้ตังค์ร่วมตังค์ทำหมดนะฮะ ครับรับไม่รับเพราะน้องเขาเล่นเสียดายตังค์ครับ
เออ อืมอืมจริงๆแล้วคือก่อนหน้านี้หลายคนก็จะมองว่าคือเราจบกันไม่สวยหรือเปล่าถึงไม่ติดต่อกันเลยอะไร
อืม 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 เออจบไม่สวยอาจจะเป็นไปได้ครับแต่ว่าความที่เราโตแล้วมั้งความแล้วเราก็
อืม
จะบอกว่าเราเรา มันโตแล้วมันก็ด้วยเวลาด้วยระยะเวลาที่ที่มันผ่านมานาน ที่ไม่ได้คุยกันไม่ได้อะไรกันผมว่ามันมันไม่ควรจองเวรกันอ่ะเออมันไม่ควรจองเวรกันว่าเอ้ยเขาทำไม่ดีกับเราหรือเราทำไม่ดีกับเขาหรือหรือจบกันไม่สวยหรือทะเลาะกันหรือเขาจะมีแฟนใหม่ตามอาฆาตเป็นหมาห่วงก้างก็คงไม่ใช่อ่ะอืมก็ก็ปล่อยเขาถ้าเขาคบแล้วมีความสุขก็ดีใจกับเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับอืมแค่นั้นเองอืม
โอเค